เกร็งลองทำท่าเดิมดูดิฮะชินเลยเนี่ยเกร็งแล้วงอแขนขวาเยอะด้วยเข้ามาปะทะลูกจะหมุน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 เนี่ยจะเป็นท่าแขนขวางองอท่านี้ตียังไงก็ release ไม่ออก ที่แน่ๆเห็นนะ แขนขวางอตอนปะทะลูก แขนขวางอตอนปะทะลูกเยอะๆด้วยฮะตีแบบไม่มี release แล้วใช้พลังเยอะนะแบบต้องหมุนอย่างเดียวแบบ อย่างนี้เลย ยืนไม่อยู่ยืนไม่ได้แล้วตีไม่ค่อยแม่นนักกอล์ฟหลายๆคนน่ะที่เป็นแบบนี้นะจะชอบ set up อ่ะ เกร็งแขนซ้าย งอแขนขวา และเกร็งแขนซ้ายเข้ามาตีอ่ะ แขนมันจะ release ไม่ได้ครับถ้าผมจับฝั่งนี้ฟังเสียงลมเล่นๆถ้าผมสะบัด เสียงลมเยอะถ้าผมดัน มันก็ไม่มี speed นั่นแหละครับเรารู้สึกว่าใช้แรงเยอะไงแต่ว่า ไม่ไกลครับมันควรจะตีแล้วมีแบบเนี่ยคือตีกอล์ฟลองเปลี่ยนใหม่ลองรวมแขนซ้ายนิดนึงเสร็จแล้วก็มีความสะบัดให้ไม้มันเป็นพับตัว L ขึ้นมา ของพี่คมนะครับขึ้นหมุนเต็มที่ได้เลยครับหมุนความรู้สึกเลยฮะเอามือตีลูก ใช่แต่ตัวมันจะทำงานอยู่แล้วครับแล้วพอเรา release ได้ดีๆไม้กอล์ฟก็จะมี speed ไง check point ขว้างมาแขนขวาปะทะลูกต้องตึงสองแขนนะครับ ทดลองเดี๋ยวผมถ่ายด้านหลังให้ดูครับ ฝึก release ครับ โอ้โหได้แล้วเนี่ยดูง่ายจบยืนสบายเลยไม่งั้นตัวหลุดหมดฮะ สุดดีฮะ เต็มรั้วฮะ สวย